ฮัลโหล Good morning ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป 3 คาเฟ่แล้วก็ไปกินข้าวต่างๆด้วยกัน
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
รับรองว่าได้รูปปังๆ แน่นอนจากคาเฟ่นะ แล้วก็แดดดีมาก เมื่อกี้แอบไปดูมาแล้ว แดดแรงแบบนี้กันแดดอะทุกคนห้ามขาดเลยวันนี้บีบีจะลองใช้ตัวนี้ของ Q Press อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นตัว Anti Redness Tone Up Sunscreen นะคะ แล้วก็มี SPF 50บวก PA บวกบวกด้วย อันนี้จะเป็นกล่องสีฟ้ามินมินนะคะ แล้วก็เนื้อกันแดดก็จะเป็นสีเขียวๆ ที่เป็นแบบ Makeup Base อะทุกคน สิ่งที่ตัวนี้ช่วยก็คือเขาบอกว่ามันจะช่วยลดรอยแดงแล้วก็เบลอรอยสิว คืออันเนี้ยหน้าแดงมาก แล้วก็มีนี่สิว1เม็ดเดี๋ยวเรามาลองกัน
Favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You
ทากันแดดเรียบร้อย ด้านนี้คือด้านที่ทาแล้ว ผิวมันดู bright ขึ้นอะทุกคน ดูแบบมีออร่าขึ้น แล้วก็รอยแดงก็จางลงนิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านเนี้ยยังค่อนข้างแบบแดงมากนะ แล้วก็ดูค่อนข้างธรรมชาตินะ ไม่ได้แบบเอ้ยสว่างหลอกอะไรเงี้ย เราว่าโอเคมาก อีกอย่างที่ชอบก็คือมันเนียนไปกับผิวอะแล้วแบบรูขุมขนมันดูแบบเบลอด้วยอะทุกคน เดี๋ยวมาทาอีกด้านให้เสร็จ finish กัน เสร็จแล้วส่งด้าน ทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจะเหนียวเหนอะนะแต่ไม่ซึมไวมาก เนี่ยใช้เป็น everyday look ได้เลยนะ เดี๋ยวบีบีจะไปแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้า จะบอกข้อดีของกันแดดนี้ก็คือประหยัด cushion มากทุกคน ใช้ cushion ติดเดียวอะแล้วมันก็คือแบบผิวเนียนละ สวัสดีค่ะ OOTD ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่
เช้านี้นะมาเติมพลังกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียงนะคะ อันนี้ก็คือน้องที่มาด้วยกันแนะนำ ดีมาก ของบีบีเลือกกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ ส่วนอีกชามอันนี้เป็นหมูจ้า ใครมาเชียงใหม่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะ ก็คือที่จอดรถก็สะดวกรสชาติก็ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย อร่อย
ถึงแล้วนะคะร้าน Fernpresso อ๋อ น่ารัก นี่ที่นี่มีอาหารด้วยนะคะ น่ากินหลายอย่างเลย นี่นะคะ แมคคาเดเมียชีสเค้ก กับวิว100 ล้าน
เพราะว่าไปมา100 ล้าน
Let's deck
มันได้ไหมเนี่ย
เอามาเถอะเพิ่มแล้ว
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของน้องมุกเป็น
เป็นอะไรนะ
นมปั่นคาราเมล นาราเมล ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ ความพยายามของเด็กคนหนึ่ง ได้ไหมคะ รูปมันเกาหลีไหมคะ
ไม่ค่ะ ถ้าไม่ก็พักเลยถ้าสวยก็ไปต่อค่ะ
เออชื่อ ทุกคนร้าน fernpresso คือแนะนำให้มามาก เพราะว่าบรรยากาศดีมาก แล้วก็ขนมก็อร่อยดีนะ แล้วมันมีแบบ lake ที่เรากำลังเดินไปสวยมาก ใส่สีอะไรมาดีน้องมุก
สีเบจสีครีมสีน้ำตาลอ่อนได้หมดเลยแบบน่ารักมาก
เออ ถ้าใครแบบไม่กลัวร้อนอะใส่แบบ
เดสอะไรอย่างงี้ก็จะดี
เดรสสเวตเตอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่าอากาศวันนี้มาก็คือ 20 กว่าองศาปะแต่มันมีแดดก็คือแบบ ไม่ได้หนาวมาก แต่ก็คือโชคดี รู้สึกมันยังเย็นๆอยู่ ไปดู lake กัน นี่
Soft. But I bet you got friends on the side of your car, how you walk.
สวยไม่ไหว
Got me thinking you know you're the shit, though you would never talk about it. Maybe we could talk about it. Lost.
ค่ะหรือหนูตัวดำ
According to some, but to you, you just roaming the block.
ทุกคน lake สวยมาก แล้วก็มีบ้านสีขาวหนึ่ง หลังตรงนั้นอะ เออดี ฟ้าก็ดี สนุกมาก <laughs> นี่ทุกคนก็คือ มีให้พามาบุกป่าฝ่าดงหนึ่ง ตรงนี้
ตอนบีบีลงรีวลง story นะคนถามเยอะมากกระเป๋าใบนี้ของเอสตานะคะแบรนด์ของบีบีเองรุ่นนี้เป็นรุ่นเคลลี่นะสีลาเต้คาราเมล ก็เรียกว่า ขายดีมากเพราะว่าทุกคนถือไปคาเฟ่แล้วชอบกันนะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ส่วนคาเฟ่ Fernpresso แนะนำให้มานะเราคิดว่าถ้ามีโอกาสจะมาซ้ำแน่นอนเพราะว่านั่งยาวๆได้เลยค่ะริม lake สงบใจสบายใจมากๆ
All this time I've wondered How I managed to live most of my life
สวัสดีค่ะ
sleeping at night
เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารปัน โตะนะคะ
without you by my side.
เป็นร้านที่ขายทั้งอาหารไทยแล้วก็ขายริบส์ด้วย
เป็นคีเฟอร์ค่ะ เป็นน้ำ probiotic drink นะคะ
อ๋อ
มี 5 รสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีขิง มีซันแดนจะเป็นกล้วยกับน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเสาวรสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทับทิมกับแอปเปิลพายค่ะ
อ๋อ มันช่วย
ช่วยระบบย่อยอาหารค่ะ
ระบบย่อยอาหารอ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Sleeping at night without you by my side.
Congratulations.
And all
ปันโตนะเป็นอีกร้านที่แนะนำเลยบรรยากาศดีมากชิลมากแล้วก็มีที่จอดรถด้วยทุกคนก็คือมากินแบบสบายๆนะคะจะเดินเล่นข้างนอกก็ได้ เมนูที่เราสั่งไปวันนี้ก็คือข้าวผัดกากหมูอันนี้เพื่อนแนะนำมาว่าต้องมากินแล้วก็มีส้มตำไทย แล้วก็อีกจานที่ร้านเขา recommend นะก็คือเป็นข้าวซอยหมูชาชูเป็นเมนูใหม่ล่าสุดของเขาก็คืออร่อยทุกคนหมูก็คือหมักมาดีมาก แล้วก็ราคาน่ารักทุกคนใช้แล้วเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะคะ ทุกคนที่นี่มีเค้กด้วยแต่ว่าท้องยัดไม่เข้าแล้วจ้า ทีรามิสุคือดีมากอะน่ากินสุด มาต่อกันที่ร้านมีใจให้มัทฉะนะคะ เป็นร้านที่อยากมาหลายรอบแล้วก็ไม่มีโอกาสมานะ เป็นร้านที่เน้นขายชาเขียว เครื่องดื่มชาเขียว ไอติมชาเขียว หรือใครชอบโฮจิชะเนี่ย ร้านนี้ก็คือดีมากๆ จะบอกว่าอันนี้ที่สั่งมาคือฟินมากนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นไอติมวานิลากับโฮจิชะนะทุกคน เข้มข้น เจ้มจน ฟิน อร่อยทุกคำที่ตักเข้าปากเลย แล้วก็ร้านบรรยากาศญี่ปุ่นมากๆ ใครแต่งตัวแบบสเวตเตอร์คือเข้าสุด ลุคนี้เลยจ้ะ ทุกคนคาเฟ่มีใจให้มัทฉะเมื่อกี้ก็คือดีงามมาก แนะนำให้ไปโดนนะ อันนี้วีวีแต่งหน้ามาทั้งหมด 8 ชั่วโมงแล้ว จะบอกว่าไม่มันเลยอะ ไม่ได้ใช้ซับมันแล้วก็ไม่ได้เติมอะไรบนหน้าเลย ประทับใจ ครีมกันแดดคิวเพสก็คือมันแบบคุมมันดีมาก แล้วจริงๆวันนี้เป็นวันที่โดนแดดเยอะ <laughs> เมื่อเช้าไป Fernpresso ใช่ปะมันก็แบบค่อนข้างแดดก็นี่ก็คือไม่มันไม่เยิ้มไม่ใดๆเลย ตัวนี้นะก็จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยค่า SPF 50+ PA+ ป้องกันได้ทั้งรังสี UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB ค่ะ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าปกป้องครบมากๆ และที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีส่วนผสมของแร่ธาตุจากน้ำทะเลลึกนะคะ ก็จะช่วยลดความแห้งกร้านแล้วก็สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยปลอบประโลมผิวที่โดนแดด ก็คือเวลาเราเจอแดดร้อนแดดแรงผิวหน้าจะไม่แสบไม่แดงเพิ่มนั่นเองค่ะ
สำหรับกันแดด Q Place นะวีปลื้มมาก
มื้อเย็นวันนี้มาจบด้วยร้านนี้นะคะ ครัวอาจารย์สายหยุดและหมอทรายนะคะ ก็ที่เราสั่งไปจะมีน้ำยาปู ผักเชียงดาผัดไข่ ส่วนมะม่วงน้ำปลาหวานนี้เป็น complimentary จากทางร้านนะคะ น่ากินมาก ใครมาร้านนี้อีกอันที่ห้ามพลาดก็คือกระทงทองนั่นเอง
ให้เพื่อนถ่ายไว้ เรารอกิน
ร้านนี้ถ้าไม่จองไม่มีที่นะ เบบีจองมาก่อนแบบข้ามปีเลยเพราะว่ากลัวไม่ได้กินนะคะ ก็สมคำล่ำลืออร่อยจริงปราณีตจริงนะ ก็ควรมาโดน ถ้ามากันเยอะๆก็คงได้กินหลายเมนูกว่านี้ แต่ก็วันนี้มีท้องเท่านี้ใส่ไปเท่านี้ก่อนละกันค่ะ
ทุกคนหลังจากที่กินดุมาก ตอนนี้เราก็กลับมาพักที่โรงแรม แล้วก็กำลังจะออกไปต่อ หน้าแบบดีมาก นี่คือผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้วทุกคน ซูมให้ดู ไม่ได้ซับมันเลย ก็คือตั้งแต่เช้าตรู่ จนตอนนี้กำลังจะออกไปเที่ยวซิ่งซ่านะคะ ก็คือหน้ายังดีอยู่ ใครอยากลองก็คือมีแบบซองอันนี้ซื้อได้ที่เซเว่นเป็นแบบหน้าไบรท์อมชมพูนะคะ ก็ไปลองกันได้ พกพาได้ใช้ไปเที่ยวได้ หรือว่าใครอยากรู้ว่าเอ้ยตัวเองเข้ากับตัวนี้ไหมก็ไปลองได้เลยจ้า อันนี้เหรอ ขอบคุณค่ะ
Oh, can you feel the air right now?
ที่สุดท้ายของวันนี้นะคะบีบีพาทุกคนมาที่ The Continental Bar นะ เป็น Hidden Bar เป็นบาร์ที่แบบหายากนิดนึงนะ แต่ว่าคุ้มค่าที่มาแน่นอน แล้วก็เครื่องดื่มอันนี้มีชื่อว่า BB Breeze นะคะ ก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้พี่บาร์เทนเดอร์เนี่ยเขาผสมตามที่เขาคิดว่าเราจะชอบกิน เราก็จะบอกว่าเราชอบผลไม้อะไร แล้วก็ base เป็นอะไร แล้วเขาก็จะทำให้เรานะ เรียกว่า special มากๆ ใครที่จะมาที่นี่แนะนำนะคะว่าควรจองมาใน Facebook หรือว่า Instagram ของทางร้านก่อนไม่งั้นไม่มีที่นะคะ
It alone. Cold breezes clear my head, they make space for you.
มีสตินะคะ พี่มาทำได้เหรอ
เดินตามผู้ใหญ่อะ
หมาไม่กัด
คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสุขกันนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็น Day 3 กับ Day 4 นะคะ พาไปโรงแรมลายาเฮอริเทจค่ะ บ๊ายบาย
It's early, wait by my door.